พัสดุของกินมาจากเมืองไทยได้นะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิบอกค่าอัน อันค่าส่งว่าค่าส่งมันจักบาทพี่น้อง
I ain't ready to let go. I ain't ready to let go. I ain't ready to let go now. Ready to let go now.
พี่น้อง เบิ่งข่อยได้กล่องหยังมานี่ เดี๋ยวห้าอ่อนมาเบิ่งอันน้ำข่อยได้เด้อว่าอันข่อยได้หยังมากล่องอีหยังพี่น้องมาเบิ่งนี่ เห็นบ่นี่ <laughs> เดี๋ยวเฮาสิมาเปิดพร้อมกันพี่น้อง อันหมู่เจ้ามาลุ้นนำข่อยเด้อว่าข้างในมีหยังแหน่ ว่าข้างในจะเป็นอะไรบ้างพี่น้องมาเบิ่งกับข่อยเด้อ อ่ะเดี๋ยวเฮาตั้งกล้องดีๆก่อนนะพี่น้องเด้อ ตั้งกล้องก่อนเด้อเพิ่นรีวิว ขอรีวิวเนี่ยพี่น้องให้ก็ถูกรางวัลที่หนึ่งคนนี้นี่ อยู่เมืองนอกนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวปิดประตูกันพี่น้อง อ่ะ สวัสดีครับยังเป็นทางการมาบอกกับช่องอันข่อยได้ช่องชื่อว่าอันเลียวก้าชาแนลนะครับพี่น้อง มาเบิ่งว่าอันมื้อนี้อัน ข่อยได้ข่าวดีพี่น้อง ให้ก็ถูกรางวัลที่หนึ่งเอาโลดมาเบิ่งนี่ <laughs> พี่น้องเอ้ย อันกล่องพัสดุจากเมืองไทยพี่น้องมาถึงแล้วมื้อนี้นะครับ วันนี้วันที่เก้าเดือนสิบหรือว่าเดือนตุลานะครับพศหกหกเอ่อสองห้าหกสามหรือว่าสองศูนย์สองศูนย์นั่นเองนะครับ อัน ของอันตัวนี้ คอยสั่งมาจากเมืองไทยตั้งแต่วันที่ สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับสิบแปดเดือนเก้าพี่น้อง ปัจจุบันข่อยสิมาเปิดแล้วได้บัดที่นี่ อัน ใส่เวลา จักมือพี่น้องจะว่า มื้อนี้วันที่อัน วันที่ เก้า เดือน สิบเอา ส่งมาตั้งแต่วันที่สิบแปดเดือนเก้าพี่น้อง จักมือฮะข่อยกะ คำนวณบ่ถูกผู้เจ้าอันรู้กะอันซอยบอก ข่อยแหน่คอมเมนต์ซอยเบิ่งแหน่ว่ามันจักมือ <laughs> เฒ่าแล้วก็ลืมวันเวลาพี่น้องเอ้ย อันสินค้าเฮาสั่งมาจากเมืองไทย กว่าสิมาฮอดนี่ก็โดนหลายมื้อพี่น้องแต่ว่าข่อยบ่รู้ว่า สภาพ สภาพข้างในมันจะ ปกติไหมนะครับเพราะว่าส่งมาประเทศรัสเซียพี่น้อง นี่ครับ น้ำหนัก น้ำหนักอัน เก้าจุดเท่าไหร่เนี่ย เก้าจุดเก้าห้าศูนย์นะพี่น้อง คือประมาณอันเก้าโลเก้าขีดนะพี่น้อง เกือบเกือบสิบโลพุ่นเด้ มาที่นี่ข่อยสิมาแกะละเด้มาที่นี่ รุ่นพร้อมกันนะครับ อันชีวิตเมืองนอก ขั้นใดของไทยมันก็สิดีใจนาบานปันปึงคืงปานนี้พี่น้องนาบาน <laughs> นาปานแอะเนี่ยปานนี้ละ ให้ก็เถอะอันหวยอันรัฐบาล รางวัลรางวัลที่หนึ่งไปได้พี่น้องเอ้ย ใส่ของจากบ้านเฮา โอ้พี่น้องก็เห็นบ่เนี่ย ไอ้จังไดพี่น้องสิเห็นกับข่อยว่าข้างในมีหยังแน่ เดี๋ยวข่อยสิมาเปิดให้หมู่เจ้าเบิ่ง อ่ะพี่น้อง เปิดทีละอย่างเนาะ แล้วข่อยสิมา อัน สู้พี่น้องทีละอย่างเดี๋ยวเอาอันของออกจากกล่องเลยพอดีพี่น้องอะว่า ของออกจากกล่อง จากกล่องกัน อืม พอดีพอพระเจ้าว่า แล้วก็สิเอาอัน ล้างกล้องขึ้น ล้างกล้องขึ้นข่อยก็สิอันตั้งของแบบที่เอา <laughs> เห็นกับข่อยว่า ทุลักทุเลพี่น้องเอ้ยอันอยากรีวิวเพราะว่าอยากให้อันพี่น้องเห็นกับข่อยว่าอันข่อยมีของกิน ที่ได้สั่งมาจากเมืองไทยในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ก็ยังสามารถที่จะส่งเอ่อ เอ่ออะไรคืออะไรว่า พัสดุของกินมาจากเมืองไทยได้นะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิบอกค่าอัน อันค่าส่งว่าค่าส่งมันจักบาทพี่น้อง แต่ว่าข่อยข่อยโซ่กัน ข่อยสิขอแกะทีละอย่างพี่น้อง อ่ะ อันแรก เคอรี่ได้พี่น้องเนี่ยถุงเคอรี่ ถุงเคอรี่เด้อ ข่อยขอแกะอันนี้ก่อนได้พี่น้องเนาะอันเห็นหน้าดำๆเหี่ยวๆเทาๆกัน ส่งภาษาเบิ่งนะพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ข่อยเนี่ยเด้อ เอ่อเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของ เรียวก้าชาแนลพี่น้อง แสงคือบ่ได้ฮะ ผู้หายจ้ะ พี่น้อง <laughs> อันนี้คือปลาอีฮือพี่น้องบ่แม่นเอาปลากิโกะ ปลากิโกะพี่น้องเอ้ยนี่ ครึ่งกิโลข่อยสั่งมากินเนี่ยโอ้ยได้แล้วพี่น้องเอ้ย จมใจอยากข่อยแล้วปลากิโกะหนึ่งอย่างได้ไปแล้ว อืม ผัดที่นี่ ยังเน่านี่เอา แกะมันแบบนี้เลยนี่ มันจะขั้นใจข่อย พี่น้องเอ้ย พี่น้อง <laughs> หน่อไม้เอามาซุปพี่น้อง ข่อยสั่งหน่อไม้มาอัน สั่งหน่อไม้ เอามาสุปพี่น้องเอ้ยหน่อไม้สุปแต่มาอันถุงละครึ่งกิโลสามถุงพี่น้อง ถุงละครึ่งกิโลสามถุงเอา เรียบร้อย เรียบร้อยไปแล้ว ของเสียนอันนั้นมา เขาจะไปเร็วๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าพี่น้องอัน หงุดหงิดละหนหวยแล้วก็รำคาญ <laughs> ไปอย่างเร็วเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องนี่อัน แกงไตปลาแห้งพี่น้องนี่ แกงไตปลาแห้งอันปล่อยได้มาอัน สองถุง หอมครับพี่น้องเอ้ยหอมได้แตกหิ้วเข่า แกงไตปลาแห้งสองถุง ปัจจุบันอัน มีอะไรบ้างมาเบิ่งนี่มาเบิ่งอันนี้นี่หนังนี่พี่น้องดำคือมือดำคือลือปื้อลืออยู่นี่พี่น้อง อันมันคืออีปูนาดองพี่น้อง เห็นบ่หมูเจ้า <laughs> ก่อนมีมานาสั่งอีปูนาดอง แต่ว่าเขาซีนมาอย่างดีเลย ซีนมาอย่างดีเลยเออสุญญากาศ ไม่มีลมนะพี่น้องเห็นบ่อีปูหน้าดองอย่างดีอันนี้ครึ่งกิโลพี่น้องเอาไว้ใส่ตำบักฮุงหรือตำบักแตงตำแค่รอสตำอันหัวไชเท้าก็ว่าไปใส่ได้เบิดเลยบัดจะเข้ามา บัดที่นี่ สิมาแกะอันนี้บัดที่นี่ อ๋อก็เป็นถุงเคอรี่เบิดเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ยังนี่ ปลาจ่อมมาสั่นพี่น้อง เบิ่งเนี่ย อ่านซอยข่อยนะ ปลาจ่อมกับมี ปลาจ่อม กุ้งจ่อมพี่น้องเอ้ย กุ้งจ่อมเด้อนี่นี่กุ้งจ่อม อันนี้ ปลาแดกคีล่าพี่น้องยี่ห้ออีสานนัว ตอนนั้นกับมีปลาแดก ปลาแดก นี่ก็ปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกมีหลายให้ สั่งมาจากโลดิปลาแดกนะเอาจากขวดนี่ สองขวดสุดท้ายนี่อีหยังน้อนี่ แกะก่อนพี่น้องนะ <laughs> เปล่าแกะเปล่าไปแทนพี่น้องน้ำข้ามข่อย อันกะมีอัน หน่อไม้ส้มพี่น้องคอยสั่งหน่อไม้ส้มเอาไว้มาไปแกงใส่อันไก่แกงใส่ปลาหรือซุปหน่อไม้ส้มกินพี่น้องคอยอยากกินกับข้าวเหนียว แต่ว่าข้าวเหนียวในตอนนี้ในรัสเซียก็หายากพี่น้องเอ้ย เนาะ เอาบัดที่นี่ได้ของมาแล้วก็สิมาเลี้ยงให้พี่น้องเบิ่งว่าของที่ได้มามันมี แค่นี้ นะครับ แต่ก็สิมาแจ้งอัน ราคา กับราคาส่งให้เบิ่งที่พี่น้อง ให้มุเจ้าเบิ่งว่าราคาส่งมันจักบาท แตกแตก บ่ได้ดีแล้วพี่น้อง <laughs> เอาสรุปว่าอันข่อยได้ของไทยมาละกันพี่น้อง ของไทยกองโอโนเอเล่อยู่นี่นี่ นี่ นะมีกุ้งจ่อมมีอันยังนี่แล้วแต่มีหลายอย่างพี่น้องเอ้ย ไอ้ปลาจ่อมก็มีกุ้งจ่อมก็มี ว่าที่นี่อัน กะดีใจสมใจอยากมาแจ้งอันราคาส่งให้พี่น้องฟังว่า ราคาส่งจากประเทศไทยมารัสเซียนะครับจักบาทครับพี่น้องน้ำหนักเก้ากิโลเก้าขีด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเนี่ยก็ห้าสิบมิลแล้วเท่าไรบุพี่น้องแต่ว่ามันบ่ถึงสิบโลแต่ว่าขาดอีกน้อยเดียว ขาดอีกห้าสิบจุดห้าสิบได้สิบกิโลเนาะ เอ่อราคาส่งนะครับ ปกติแล้วไอ้ราคาส่งปกติราคาส่งมันจะอยู่ที่กิโลละเจ็ดร้อยบาทพี่น้อง เนาะแต่ว่าข่อยสั่งนี่มาเหมาจ่ายเพิ่นส่งส่งแบบเหมาจ่ายมา เหมาจ่ายรวม สี่พัน บาทพี่น้องไม่รวมค่าของนะค่าของต่างหากแต่ว่าเฉพาะค่าส่ง สี่พัน บาทจากประเทศไทยมารัสเซีย เนาะ นี่ล่ะพี่น้อง ของข่อยก็สิได้กินสมใจแล้ว กองมาเลื่อนขึ้นขึ้นจังสิเอา ไปกะสิอัน <laughs> กองให้หมดเจ้าเบิ้งสิล่ะ <laughs> โอเคฮะได้สมใจอยากแล้วครับอันขอบพระคุณหลายๆครับที่เบิ้งมาฮอดตอนนี้นะครับสิข่อยจบสิจบคลิปแล้วเทอำลาพาจากพี่น้องแล้ว ตอนนี้ก็สิคิดหาเมนูแซ่บๆนัวๆมาสู่พี่สู่น้อง ได้รับชม ได้อันเบิ่งกันนะครับว่าประเทศรัสเซียมีหยังให้ข่อยเฮ็ดคลิปแน่นะครับ โอเคละครับ รบกวนเวลาพี่ๆน้องๆมาดูแล้วนะครับสิบ เอ็ดนาทีสิบสองนาทีแล้วนะครับก็ฝากเนี่ยด้วยครับกะซอยเป็นกำลังใจให้คนไกลบ้านจังข่อยเนี่ยเด้อ อันผู้เฒ่าผู้หายใหญ่พ่อใหญ่เบียร์ ในช่องเลียวก้าชาแนลนะครับพี่น้อง <laughs> ซอยเป็นกำลังใจให้ข่อยด้วยครับเด้อด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเด้อ ผู้ใดแวะมากก็อย่าลืมเด้อฝากด้วยนะครับคลิปนี้ก็อันที่ได้ขอตัวไปเลยที่พี่น้องเนาะคิดฮอดคิดถึงแล้วก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีสุขภาพแข็งแรงช่วงนี้รัสเซียอัน อันเขาเอิ้นว่าหยังอ่ะไวรัส ติดพุ่งขึ้นแล้ววันละ สองหมื่น กว่ารายนะพี่น้องนะตอนนี้นะจากปกติ เออก่อนหน้านี้ สามสี่ พันต่อมือแต่ตอนนี้หมื่นวันหนึ่ง สองหมื่น กว่าแล้วพี่น้อง จะอยู่ยากละบัดที่นี่ก็ต้องระมัดระวังตัวเองทั้งประเทศไทยแล้วก็ทั้ง หลายๆประเทศที่รับชมนะครับนะเออขอบคุณหลายๆครับ มื้อนี้กะขอตัวไปก่อนเด้อ สวัสดีครับ ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ ขอสิหาเมนูแซ่บๆมาสู่เบิ่ง <laughs> โอเค บ๊ายบาย